สวัสดีครับไทยกับว้าแดงก็ยังไม่มีอะไรแต่ว่าคนเชียร์ให้ไทยจัดการขั้นเด็ดขาดกับว้าแดงแอดมินก็พูดตามจริงว่าต้องรอวันที่ 18 ธันวาคมว่าว้าจะให้คำตอบอย่างไรแต่ว่าวันที่ 18 ธันวาคมไม่ใช่เส้นตายนะครับที่ไทยพร้อมปะทะขนาดนั้นมันมีกระบวนการเจรจาอยู่บางคนบอกว่าเจรจามา10 กว่าปีแล้วไม่ต้องเจรจาแล้วเราก็ต้องติดตามต่อไปแอดมินก็วิเคราะห์บนพื้นฐานความจริงไม่มาปั่นกระแสว่าไทยต้องรบกับว้าแดงแน่ๆแอดมินเห็นเพื่อนบ้านของเรารายงานว่าไทยเตรียม F16 ถล่มว้าแดงแล้วมันดูน่าสนใจสร้างความน่าสนใจได้ดีแต่ว่าเหตุการณ์จริงๆมันยังไปไม่ถึงขั้นนั้น F16 พร้อมตลอดเวลาอยู่แล้วไม่ต้องเตรียมอะไรมากเพื่อนบ้านของเราอยากให้ไทยรบกับว้าแดงให้ได้จริงๆเรื่องว้าแดงนะครับแอดมินเล่าไปแล้วที่มาที่ไปคนไทยส่วนมากคิดว่าว้าแดงเป็นแค่ชนเผ่าไม่ใช่แบบนั้นแต่ก่อนโบราณว้าเป็นชนเผ่าจริงแต่ว่าถูกทหารก๊กมินตั๋งเข้ายึดครองวิธีการบริหารภายในมีกองกำลังก็มาแบบกองพลทหารมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกแล้วต้องเล่าเพื่อความเข้าใจว่าเขตว้าอยู่ในเขตรัฐฉานถามว่าคำว่ารัฐฉานใครเป็นคนตั้งก็คืออังกฤษไม่ใช่ไทยใหญ่เป็นคนตั้งโดยยึดเอาดินแดนที่เจ้าฟ้าไทยใหญ่ไปปกครอง อธิบายแบบนี้ไทยใหญ่เป็นชนกลุ่มใหญ่แถวนั้นศูนย์กลางอยู่ที่เชียงตุงและก็ไปยึดพื้นที่เผ่าต่างๆเอามาเป็นเมืองขึ้นและก็ส่งไทยใหญ่เชื้อเจ้าไปปกครองเรียกว่าเจ้าฟ้าเผ่าที่อยู่ภายใต้ไทยใหญ่หรือว่าเจ้าฟ้าก็จะมีเช่นไทยเขินไทยลัวไทยลื้อโกก้างปะหล่องหรือว่าตะอางแม้กระทั่งกะเหรี่ยงแดงบางเมืองก็มีเจ้าฟ้าไทยใหญ่ไปปกครองพออังกฤษยึดพม่าก็ตั้งรัฐฉานขึ้นแต่ก่อนไม่มีอาณาเขตอังกฤษก็นับพื้นที่ทั้งหมดที่เป็นของเจ้าฟ้าไทยใหญ่และก็เอามาตั้งเป็นรัฐฉานนะครับเพื่อที่จะมาเป็นรัฐอารักขาของอังกฤษต้องเข้าใจว่าเมืองที่เจ้าฟ้าไทยใหญ่ไปปกครองเป็นเมืองเล็กระดับตำบลมากกว่าที่จะเป็นเมืองใหญ่ก็หวังเอาแรงงานมาปลูกข้าวมาทำไร่มาเป็นไพร่มาใช้งานและก็มาเป็นกำลังรบ แต่เขตของเผ่าว้าอยู่ใกล้กับเมืองหรือว่าเขตที่เจ้าฟ้าไปปกครองแต่ว่าไม่มีเจ้าฟ้าคนไหนอยากไปควบคุมปกครองยึดเผ่าว้าเพราะว่าอยู่ห่างไกลและว้าขึ้นชื่อเรื่องความเข้มแข็งเป็นเผ่าที่ยากในการเข้าตีและต่อให้ยึดได้ก็จะเอาคนว้ามาใช้งานได้ยากและถ้าเกิดการแข็งเมืองต่อต้านไทยใหญ่ก็จะส่งกำลังเสริมได้ยากก็เลยไม่มีเจ้าฟ้าไทยใหญ่ไปปกครองไม่มีใครกล้าไปนะครับแต่ว่าอังกฤษก็เอาเขตว้ามาอยู่ในเขตรัฐฉานด้วยแบ่งกันกับจีนนี่คือเริ่มแรกที่ว้ามาเป็นรัฐฉานแบบงงๆรัฐฉานค่อนข้างวุ่นวายเพราะว่ามีหลายเผ่าอย่างเผ่าปะหล่องหรือว่าตะอางก็ถูกไทยใหญ่เข้ายึดและก็ส่งเจ้าฟ้าไปปกครองตะอางก็พยายามสู้ปลดแอกตัวเองจนปัจจุบันนี้ตะอางก็มีกองทัพเป็นของตัวเองก็คือ TNLA ถ้าอ้าง National Liberation Army ถือว่าปลดแอกจากไทยใหญ่ได้สำเร็จ เผ่าอื่นๆอย่างไทยเขินไม่สู้ อย่างว้าไม่เคยมีเจ้าฟ้าไปปกครอง ก็ไม่ได้ถือว่าตัวเองเป็นรัฐฉานมาตั้งแต่ทีแรก แต่ว่าการเมืองทำให้ต้องเข้ามาอยู่ในรัฐฉานด้วย การปฏิบัติจริงๆ ว้าก็อยู่ของว้าไป ไม่ได้รับรู้อะไรมากนัก แต่ว่าในทางกฎหมาย ว้าอยู่ในเขตรัฐฉาน จนทหารก๊กมินตั๋งเข้ายึดพื้นที่ว้า เพราะว่ามีชัยภูมิที่ดี มีปราการตามธรรมชาติเข้าถึงยาก สู้กับพรรคคอมมิวนิสต์ของจีน ก็อยู่มาเรื่อย จนทหารพม่าเข้ายึดรัฐฉาน ก็จะไปยึดว้าด้วย ก็ไปเจอกับกองกำลังต้องมีการคุยกัน สืบไปสืบมาว้าไม่ใช่เมืองของไทยใหญ่ แต่ว่าอังกฤษเอามารวมให้ พม่าก็อยากยึดแต่ว่ายึดไม่ได้ ว้ามีกำลังเยอะ พม่าก็เลยให้ว้าเป็นรัฐปกครองตนเอง เอาไว้เป็นกันชน จึงเป็นที่มาของสหรัฐว้า มีกำลัง มีตำรวจ มีกฎหมายเป็นของตนเอง ดูแลตัวเอง พม่าไม่เข้าไปยุ่ง แต่ว่าในทางกฎหมายสากลแล้ว ว้าอยู่ในเขตพม่า เป็นประเทศพม่า อธิบายเพิ่มเติมว่าในพม่าเขตที่เป็นแบบนี้เยอะมาก เป็นเขตเข้าไม่ถึง เป็นเขตอิทธิพลแดนสนธยา คนไทยรู้เรื่องพวกนี้น้อยมาก ทั้งๆที่อยู่ใกล้บ้านเรา เพราะว่าเข้าไม่ถึงนะครับ ต่อมามีองค์กรกอบกู้รัฐฉานเกิดขึ้น ตั้งมาสู้กับพม่า ก็มีอุดมการณ์กอบกู้รัฐฉานทั้งหมดกลับคืนมา ก็นับที่อังกฤษขีดเส้นไว้ให้ในตอนแรก เขตที่กองทัพกู้ชาติไทยใหญ่พูดถึงไปรวมเอาเขตว้าด้วย ซึ่งว้าถือว่าเขตว้าไม่ใช่รัฐฉานมาตั้งแต่ทีแรก ว้าไม่เคยถูกปกครองโดยเจ้าฟ้าไทยใหญ่ และว้าตอนนี้ปนกับก๊กมินตั๋งไปแล้ว ไม่ใช่เผ่าห่างไกลแล้ว ว้าก็เลยเขม่นกันกับกองทัพกู้ชาติไทยใหญ่ ตอนหลังมาว้าไปเข้ากับจีน พัฒนาทุกอย่างแบบรัฐชาติสมัยใหม่ แน่นอนว่าว้ามองถึงขั้นตั้งเป็นประเทศของตนเอง แต่ว่ามันทำไม่ได้ เป้าหมายของว้าในตอนนี้คือตั้งเป็นรัฐว้าออกมาจากรัฐฉาน เป็นเขตปกครองตนเองภายใต้พม่า เพราะมันไปคุยกับ UN ได้ยากในการแยกประเทศ เพราะว่า UN ถือว่าว้าอยู่ในเขตรัฐฉาน เป็นประเทศพม่า ยึดเขตที่อังกฤษขีดไว้ จีนก็หนุนให้ว้าแยกเป็นประเทศไม่ได้ จีนก็สนับสนุนว้าไว้เป็นรัฐกันชน ปัญหาคือว้ากินพื้นที่รัฐฉานเข้ามาเรื่อยๆ โดยกำลังที่มี และประชาชนแถวนั้นยินดีไปอยู่ในเขตปกครองของว้า เพราะว่ามีอะไรดีขึ้นกว่าแบบเดิม ว้าตอนนี้มีพื้นที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ปูทางไปสู่การแยกตัวเป็นรัฐว้าออกมาจากรัฐฉาน อธิบายเพิ่มเติม ฝั่งรัฐฉานที่ติดกับจีน ก็พยายามเป็นเขตปกครองพิเศษ เขตโกก้างพยายามสู้ แต่ว่าในประวัติศาสตร์ โกก้างมีเจ้าฟ้าไทยใหญ่ไปปกครอง พม่าก็ไม่ยอมนะครับ แต่ว้าก็ช่วยโกก้าง ส่วนทางตอนใต้ว้าลงมา อันนี้เป็นเขตเมืองลา ซึ่งเป็นเขตไทยลือ ตอนนี้เป็นเขตปกครองตัวเองไปแล้ว และว้าก็มีสายสัมพันธ์ที่ดี เมืองลาอยู่ใกล้เขตสามเหลี่ยมทองคำมากที่สุด ถ้าโกก้างทำสำเร็จ เขตพิเศษจะปิดพม่าตามแนวนี้ลงมาทั้งหมด เป็นกันชนสมบูรณ์แบบของจีน ตอนนี้ว้าเป็นพี่ใหญ่ ดันน้องๆโกก้างเมืองลาเป็นเขตปกครองพิเศษ มีการดองเป็นญาติกันอยู่แล้ว หลายคนได้ยินชื่อว่าว้า ชื่อเสียงไม่ดีเท่าไหร่ เกี่ยวข้องกับการผลิตที่ผิดกฎหมาย แต่ว่าอีกมุมหนึ่ง ว้าปราบปรามยาเสพติดอย่างหนัก ต้องการให้เขตตัวเองปลอดยาเสพติด เรื่องนี้จีนเข้ามามีอิทธิพล เพราะว่าจีนไม่ชอบเรื่องยามาก จัดการขั้นเด็ดขาด การที่จีนเข้ามาสนับสนุนเขตว้า และก็เขตเหล่านี้ เพราะว่ากันไม่ให้ยาเข้าไปสู่จีนได้ เป็นเรื่องราวอีกมุมของว้าที่มีความไม่ลงรอยกันกับรัฐฉาน และว้าต้องการแยกตัวเองจากรัฐฉาน ส่วนพม่าก็ต้องการให้รัฐฉานเป็นรัฐกันชนกับจีน ใช้กำลังภายในสู้กัน พม่าก็วางตัวแทนสู้ให้ผลประโยชน์ รัฐฉานเป็นแค่เกมของพม่าเพื่อกันความวุ่นวาย ไม่ให้เข้าสู่เขตมันทะเล เราจึงเห็นรัฐฉานเละเทะแบบนี้ คำว่ากันชนสำคัญมากในเขตนี้ เพราะว่ามีหลายกลุ่ม ชาติพันธุ์ก็เป็นกันชน แล้วแต่ว่าใครจะสนับสนุน มันก็เลยประสานงากันอยู่ในรัฐฉาน อย่างที่เราเห็นแบบนี้นะครับ พม่าก็ใช้ว้ามาดูแลชายแดนไทย ก็เพื่อชนกับรัฐฉานใต้ของเจ้ายอดศึก ก็เลยเกิดเขตว้าใกล้กับชายแดนไทย ถามว่าว้าจะรวมสองเขตเข้าด้วยกันได้ไหม ยึดเขตรัฐฉานเพิ่ม เพื่อเชื่อมดินแดน เขตที่ไม่เชื่อมของว้าเป็นเขตของพม่าปกครองนะครับ และพม่าตั้งใจให้เป็นแบบนั้น พม่ามีกองกำลังภาคในรัฐฉาน เป็นกองทัพที่มีกำลังค่อนข้างเยอะ ว้าไม่กล้ายึดอยู่แล้ว หมายถึงพื้นที่ที่จะมาเชื่อมต่อ ยังไงว้าก็เชื่อมต่อดินแดนเป็นหนึ่งเดียวไม่ได้ ว้าใช้วิธีเอาคนว้ามาเขตชายแดนไทยมากขึ้น มาตั้งถิ่นฐานเพื่อกลืนไทยใหญ่ พม่าก็มีหน้าที่วางงาน เพื่อไม่ให้ไทยใหญ่รวมตัวกันได้ ก็ใช้ว้าเข้ามาปราบปราม แต่ว่าว้าก็ยังอยู่ในโอวาทของพม่า พม่าก็ใช้รัสเซียมาคานอำนาจกับจีน จีนซึ่งสนับสนุนว้าก็ไม่ได้ล้ำเส้น ถามว่าว้าตั้งใจจะยึดดินแดนของไทยไหม เพื่อตั้งรัฐว้าก็ไม่ถึงขนาดนั้น ว้าตั้งใจสู้กับไทยใหญ่มากกว่าที่จะมามีเรื่องกับไทย แม้ว่าจะมีข่าวว่าว้าไม่ยอมถอย พร้อมสู้กับไทย แอดมินคิดว่าเป็นข่าวสร้างกระแสมากกว่านะครับ เพื่อให้คนดู จริงๆแล้วไม่มีอะไรขนาดนั้น คิดไม่ตรงกันมันมีอยู่แล้ว แต่ว้าจะรบกับไทย ว้าก็คงไม่กล้าขนาดนั้น เพราะว่าจะเป็นการทำลายตัวเอง เพิ่มศัตรูโดยไม่จำเป็น แอดมินคิดว่าจะคุยกันได้ แต่ถ้าว้าจะรบ แอดมินคิดว่าไทยพร้อมนะครับ ผู้ชมก็ต้องแยกแยะ ใช้เหตุผล คนเสี้ยมมันมีอยู่แล้ว เราจะรู้ทันหรือไม่แค่นั้นเองนะครับ